บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟโมสแคลซิเม็กซ์ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน Isuzu D-Max Gold Series Smooth E PTT B5 Plus ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับตะลุยโรงหมอครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยคุณหมอนะครับแต่ว่ารอคุณติ๊กแป๊บหนึ่งครับมาสายอีกแล้วเป็นประจำเลย ติ๊ก เป็นไรเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเป็นไร
ไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่มาสายอะ
ก็ขับรถเนี่ย
ทำไม
รถมันเสียเนี่ย
อ๋อ
ควันนี่ขโมงอยู่ในรถเลยควันนี่ขโมงเลยรถเสียไงดีนะไม่จอดหน้าอู่อะไรแล้วก็เอารถไปซ่อมเขาไม่เป็นไร
ช่างเอาไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
เฮ้ยเข้าไปแล้ว
แล้วนี่สูดควันเข้าไปเยอะเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเยอะเปล่าควันเต็มหมดเลย
โอ้ยควันพิษหรือเปล่าเป็นมะเร็งปอดนะอย่างนี้นะเขาบอกว่าสูดควันพิษอะไรก็เป็นมะเร็งปอดได้นะไปคุยคุณหมอดีกว่า
จริงป่ะ
เรื่องนี้เลยเนี่ยมะเร็งปอดครับท่านผู้ชม
โอ้ไม่อยากไอเลยไม่อยากไอเลย
ไปเร็วๆ
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคมะเร็งปอดกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
หมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอสวัสดีครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์วรวุฒิแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยา
อยากคุยคุณหมอเรื่องโรคมะเร็งปอดนะฮะจริงๆแล้วโรคมะเร็งปอดนี่มันเป็นยังไงครับ
ครับคือ
มันเกิดการทำลายหรือมันอะไรยังไงฮะ
โรคมะเร็งปอดนะครับก็คือเนื้อร้ายนะครับที่เกิดขึ้นที่เนื้อปอดนะครับเสร็จแล้วนี่คือลักษณะของปอดของคนเราเนี่ยนะครับแล้วตรงกลางเป็นหัวใจด้านข้างเป็นสอดสองข้างนะครับที่ถ้าเราได้รับสารพิษนะฮะเช่นสูบบุหรี่หรือได้รับสารก่อมะเร็งเนี่ยเนื้อปอดเนี่ยก็จะมีการกลายพันธุ์กลายเป็นก้อนมะเร็งขึ้นมา
อืม ฮะ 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 ครับ อืม
แล้วก็ลุกลามเข้าไปที่เส้นเลือดเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองกระจายไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย
อืม
อย่างที่คุณหมอบอกนะครับว่ามะเร็งปอดนั้นก็คือเนื้อร้ายที่เกิดขึ้นที่ปอดและกลายพันธุ์กลายเป็นก้อนมะเร็งขึ้น ซึ่งถ้าปล่อยทิ้งไว้ ก็จะทำลายปอดไปเรื่อยๆ แล้วลุกลามไปตามเส้นเลือดหรือต่อมน้ำเหลือง ทำให้แพร่กระจายต่อไปตามอวัยวะต่างๆของร่างกายได้นั่นเองครับ
ไม่ทราบว่าสูบบุหรี่หรือเปล่าครับ
สูบผมมีสูบ
โอ้ไม่ว่าจะสูบบุหรี่ไทยบุหรี่นอกสูบบ้างไม่สูบบ้างก็มีความเสี่ยงทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
อ๋ออัตราเสี่ยงมีเหมือนกัน
อัตราเสี่ยงสูงนะครับ 80% ของคนที่เป็นมะเร็งปอดเกิดจากการสูบบุหรี่
ครับ อ๋อครับครับ
80%เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
คือหมายความว่าจากสถิติอะไรเงี้ยเหรอฮะ
สถิตินะครับ
ถ้าเราแบบอยู่ในที่ที่แบบว่ามีฝุ่นละอองเยอะอะไรเงี้ยนะมีโอกาสจะเป็นมะเร็งปอดไหมครับหมอฮะ
มี เยอะ
ถ้ามีสารก่อมะเร็งอยู่ก็ทำให้เป็นมะเร็งปอดได้มากขึ้นโดยเฉพาะในกรุงเทพเราเนี่ยนะฮะสิ่งแวดล้อมเป็นพิษสารเคมีเยอะแยะประสูดเข้าไปก็เป็นมะเร็งปอด
นั่นแหละฮะ
ๆอ่
ได้เช่นเดียวกันครับ
โอ้
ามีได้เหมือนกัน
ยอย่างนี้อย่างพวกคุณตำรวจเลยน่าสงสารแกเหมือนกันเนาะแกต้องยืน
ถึงมีผ้าไง
ก็ป้องกันได้นิดหน่อยเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ย ลักษณะมันเล็กมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีช่องนิดเดียวก็สามารถเข้าไปได้
อ๋อเห
อ๋อ
หน้ากากที่
รอฮะ
เหรอครับ
ติดเนี่ยก็กันได้แค่บางส่วนกันได้ไม่หมด
อ๋
อ๋อ
คือต้องออกไปจากสิ่งที่มีอากาศเป็นพิษ
อ
โอ้คุณหมอบางทีเราขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะ
นั่นเองครับ
เออมอไซค์นี่เลย
แบบเช็ดจมูกออกมานะดำเลยอ่ะคุณหมอ
ครับนั่นแหละครับพวกสารก่อมะเร็งอยู่ในนั้นเยอะแยะพวกไฮโดรคาร์บอนนะฮะมาจากไอ้ฝุ่นควันรถยนต์เนี่ยเป็นปัญหาหลักเลย
โอ้อันนี้ ครับครับ
ครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสาเหตุพบว่าเกิดจากแร่เรดอนนะครับ
ครับ
ฮะ
รู้จักแร่เรดอนไหมครับ
ไม่รู้จักกับคุณหมอครับ
แร่
แร่
เรดอนครับเรดอนครับ
เลดอนโอ้ไม่ทราบเลยครับ
คือแร่อะไรฮะเนี่ย
ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าโลกเนี่ยร้อนขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ที่ถามว่าโลกร้อนขึ้นเนี่ยเราจะเจอมะเร็งอะไรมากขึ้น
ครับ
ผิวหนัง
มะเร็งปอด โอกาสจะเป็นเยอะเพราะว่าแร่เรดอนเนี่ยเป็นแร่ที่เป็นสารกัมมันตรังสีที่อยู่ในดินนะครับแล้วมันก็ระเหย
โอ้ละฮะ
ในดินเราเนี่ยฮะคุณหมอ
ขึ้นมา ในพื้นดินเนี่ยแหละครับในเมืองไทยก็ตรวจเจอในอเมริกาเจอก็เจอได้มันก็ระเหยขึ้นมา
พอโดนความร้อนพอโดนความร้อน อ๋อเหรอฮะ
แล้วเราก็ไปสูดอย่างในอเมริกาเนี่ยเขามีห้องใต้ดินมีอะไรปรากฏว่าเป็นอัตราของการเกิดมะเร็งปอดอันดับ2รองจากการสูบบุหรี่เลยในอเมริกานะครับ
อ่านนะนั่นไง
แต่สูบบุหรี่ยังมาหนึ่งนะ
อ่าหนึ่ง
เรดอนนี่สองนะโอ้นี่เราไม่เคยรู้เลยฮะคุณ
เรดอนมา 2 นะครับก็ทำให้เป็นได้
ที่บ้านเนี่ย
หมอ
ครับ
ที่ทำห้องใต้ดินน่ะหลบภรรยาไปนอนเฉยๆอ่ะไปลบออกซะนะ
ฮะ ผมเปล่ามันไปเก็บน้ำไปแทงน้ำอันนี้ไม่ห้องใต้ดินน่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อหนักเลย
มีแร่เรดอนและมีตัวอื่นๆที่แบบเราพอรู้จักคุ้นเคยไหมคุณหมอฮะ
ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับอยู่ในโรงงานเหมืองแร่ถ่านหินนะครับลิกไนท์พวกนั้นจะมีพวกสาร
เอาละครับ
อ๋อสารเคมี
เคมีต่างๆปนเปื้อนเข้าไปทำให้เกิดการระคายเคือง
ผงแร่อะไร มันฝุ่นฟุ้งไหมคุณหมออย่างนั้นนะ
ฝุ่นฟุ้งนะครับพวกนั้นจะมีโอกาสเป็นได้เหมือนกันครับ
อ๋อ ครับครับครับ
คือคนที่แบบอยู่บ้านที่แบบอยู่ในเขตเมือง สมมติว่าเดี๋ยวนี้เขาชอบซื้อนิยมซื้อกันนะคอนโด มันจะไม่อันตรายใช่ไหมหมอ
การที่เราอยู่ตึกนะครับ
ครับ
ได้พวกสารเคมีต่างๆเนี่ยก็ทำให้เป็นมะเร็งได้รวมทั้งมะเร็งปอดโดย
วันหลังก็ต้อง ครับ
เหรอครับ
เฉพาะ ไอ้ผนังเยื่อหุ้มเนี่ยนะครับ
เหรอฮะ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาพวกไอ้ แร่ใยแก้ว
ยิบซ้ำ
ยิปซัมเนี่ยมาป้องกันเพราะว่าทนไฟไอ้พวกนี้พอสูดเข้าไปมากเนี่ยก็เป็นมะเร็งปอดมะเร็งเยื่อหุ้มปอดได้คือถ้าอยู่ตึกสูงเนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับ
ครับ
ข้อดีของตึกสูงพออยู่สูงเนี่ยนะครับเห็นวิวสวยงามใช่ไหมครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะปลอดจากมะเร็งได้บ้างนะครับ
ครับ
คือ
เหตุผลก็เพราะว่าพวกอากาศเป็นพิษเนี่ยมันหนัก
อากาศ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะลอยขึ้นไปไม่ถึงเนี่ยถ้าเราอยู่เกินชั้น8ชั้น9ชั้น10ขึ้นไปเนี่ยไอสารพิษก็จะลดน้อย้ลง
อ๋อ โอ โอ้ เออมันก็
กรรมพันธุ์มีส่วนไหมครับคุณหมอฮะมะเร็งปอดนี้
กรรมพันธุ์มีส่วนแต่น้อยครับน้อยกว่ามะเร็งชนิดอื่น
น้อย
คือเราใช้ชีวิตเสี่ยงเอง
สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดนั้นพอจะสรุปได้ดังนี้ครับ 1. การสูบบุหรี่ เพราะ 80% ของโรคมะเร็งปอดนั้นเกิดจากการสูบบุหรี่ครับ 2. แร่เรดอนซึ่งอยู่ในพื้นดินเมื่ออากาศร้อนแร่นี้ก็จะระเหยออกมาครับ 3. แร่ลิกไนต์โดยจะมีอยู่มากในเหมืองแร่นั่นเอง 4. สารเคมีต่างๆหรือสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ ถ้าร่างกายได้รับเข้าไปมากๆก็ส่งผลให้เป็นโรคนี้ได้ และสุดท้ายกรรมพันธุ์ แต่สาเหตุจากกรรมพันธุ์นี้จะมีผลน้อยมากครับ
คุณหมอฮะเราเอ็กซเรย์พอจะรู้ได้ไหมว่าเอ้ยเราเป็นมะเร็งปอดไม่เป็นมะเร็งปอด
การวินิจฉัยเนี่ยเอ็กซเรย์ปอดไม่เพียงพอ
เอาละสิครับท่านผู้ชมคุณหมอบอกว่าการตรวจด้วยวิธีเอ็กซเรย์ปกตินั้นไม่พอและต้องตรวจแบบไหนกันล่ะเนี่ยช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ สนับสนุนโดยทุกๆเรื่องเราไม่ประนีประนอมเพื่อคุณภาพการรักษาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมตังกุยเป็นประจำ แคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง
คุณหมอฮะเราเอ็กซเรย์พอจะรู้ได้ไหมว่าเอ้ยเราเป็นมะเร็งปอดไม่เป็นมะเร็งปอด
การวินิจฉัยเนี่ยเอ็กซเรย์ปอดไม่เพียงพอ
เอาแหละไม่เพียงพอ
เพราะว่าเอ็กซเรย์ปอดเนี่ยเห็นผู้เป็นรูป2มิตินะครับเห็นแค่กว้างกับยาวไม่มีความลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เล็กๆเนี่ยจะมองไม่เห็น แม้แต่ตรงขั้วหัวใจ เนี่ยนะครับตรงบริเวณขั้วหัวใจเนี่ยมันจะเป็นรูปหัวใจอยู่ใช่ไหมครับอย่างนี้รูปหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีก้อนซ่อนอยู่แถวเนี้ยมองไม่เห็น หรือว่าถ้ามีกระดูกซ้อนอยู่ก็มองไม่เห็น เป็นเอ็กซเรย์ที่ดีกว่าเอ็กซเรย์ปอดในการตรวจโรคมะเร็งก็คือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์คือไงฮะหมอฮะ
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็คือมีการถ่ายรูปเอ็กซเรย์โดยเทคนิคของเอ็กซเรย์เนี่ยเพื่อจะเห็นรูปเนี่ยเป็น3มิติเลยมีทั้งกว้างยาวและลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยความไวในการเห็นลักษณะของก้อนมะเร็งที่ซ่อนในเนื้อปอดเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนกว่า ก็เล็กๆก็จะมองเห็นได้
ครับครับ
คุณหมออย่างนี้เราถ้าสมมติว่าเรามาตรวจร่างกายประจำปีเราเอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ปอดนี้เรา คือถ้าปอดเราดูในภาพเอ็กซเรย์มันดูสะอาดดีใสดีแปลว่าเราจะไม่เป็นมะเร็งปอดอย่างนี้ป่ะฮะคุณหมอฮะ
จากการศึกษาทางการแพทย์นะครับเรียกว่าการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเนี่ยการเอ็กซเรย์ปอดทุกปีเนี่ยไม่ลดอัตราตายจากมะเร็งปอด ก็เพราะว่าถึงแม้เอ็กซเรย์ทุกปีก็บางทีเจอมะเร็งปอดก็เจอระยะที่เป็นมากเพราะว่าไม่ไวเพียงพอ มองไม่เห็น
ครับครับ
ก็เลยมีคนพยายามนำเทคโนโลยีใหม่คือเป็นเอ็กซเรย์ที่ไวคือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แต่ใช้พลังงานน้อย
อ๋อ
คือให้รังสีน้อยเพื่อจะใช้ในการตรวจคัดกรอง
ครับ ครับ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 
ก็เลยพบว่าสามารถจะตรวจพบมะเร็งปอดระยะเริ่มต้นได้มากขึ้น
อ่าโอเค
แล้วก็สามารถจะผ่าตัดให้หายขาดได้ด้วย
อ๋อหายขาดได้ด้วย
ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นครับ
อ๋อ เริ่มต้นนะฮะ
อ๋อมะเร็งเปลี่ยนประมาณสักกี่ขั้นนะคุณหมอฮะ
มะเร็งปอดเราแบ่งเป็น4ระยะนะครับ
สี่ขั้น
ครับ
4ขั้นขั้นแรกก็คือระยะเริ่มต้นก็คือเป็นก้อนเล็กกว่า3เซน
เริ่มต้น อ่านี่
นะครับระยะที่ 2ก็คือโตมากกว่านั้นแล้วก็จะไปที่ต่อมน้ำเหลืองละ
โอ
ระยะ 3ก็คือแบ่งเป็น
้
3A 3B
ครับ
3A ก็คือเป็นระยะซึ่งอาจจะมีผลลุกลามไปที่เยื่อหุ้ม
ครับ
เยื่อผนังปอดนะครับหรือว่าเข้าไปที่ต่อมน้ำเหลืองตรงทรวงอก
ครับ โอ
นะครับพอ 3B ทีนี้ก็โรคจะเป็นเยอะละคือเป็นมากเฉพาะที่อาจจะมีน้ำในปอดนะครับ
้ โอ้
โอ้โหสามนี่แบ่งเป็นสองขั้นเลยนะ
หรือ นั่นแหละครับหรือว่ากระจายเป็นต่อมน้ำเหลืองที่บริเวณส่วนอื่นของร่างกายละ
โอ้
ครับ
ครับ
แล้วก็ระยะสุดท้ายคือระยะที่ 4
แล้วสี่
Final
ก็ไปสู่ส่วนอื่นของร่างกาย
โอ
คุณหมอฮะระยะไหนที่คิดว่าเราถ้าเราจะไปตรวจพบเนี่ยแล้วยังพอรักษายังมีโอกาสหายได้สูง
้ โอกาส
ขอให้เป็นระยะเริ่มต้นเป็นได้คือต้องตรวจ
อ่า
ขนาดไหนยังคุณหมอหนึ่งหรือสองหรือว่า
เช็คในระยะเริ่มต้น ก็คือโอกาสยิ่งเจอระยะเริ่มต้นยิ่งหายได้มากขึ้น4ไม่หายขาดแล้วครับแค่ยืด
ไม่หายขาด
สี่ไม่หาย
ชีวิต
สี่ไม่หายขาดแล้ว
นะฮะ
ยืดชีวิตให้อยู่นานที่สุด
แค่อยู่ได้นานอีกแค่ไหน
เดี๋ยวไปตรวจก่อนดีกว่านะครับคุณหมอ
นะครับหมอ
ครับเดี๋ยว
นะครับโอเคครับ
เดี๋ยวมาคุย
เชิญไปตรวจ
สวัสดี
ด้วยครับ
ก่อนนะครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับคุณ
เดี๋ยวผมมาดูผลให้
ครับสวัสดีครับ
หมอครับ
นะครับ
อ้าวละมันเปลี่ยนแล้ว
มาตรงนี้เลยนะครับคุณนิตยาเป็นนักรังสีเทคนิค
ครับครับ
นะครับจะมาอะไรนะฮะ
ตรวจดู lung screening ค่ะจะดู
lung screening
ลอง
ปอด
นะครับ
screening ครับ
ค่ะ
ก็คือการตรวจปอดอย่างละเอียดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ละเอียดกว่าการเอ็กซเรย์ธรรมดานะคะ
ครับทำยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็การวิธีการตรวจไม่ยากนะคะเพียงแต่ว่าต้องนอนนิ่งๆ
ครับ
แค่นั้นเองนะคะแล้วก็หายใจตามที่บอกซึ่งต้อง
อ๋อแล้วนี่ผมอย่างนี้ผมง่ายเลย ครับ
อ๋อตามที่คุณหมอบอกด้วยเหรอฮะอ๋อโอเคครับครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็วิธีการหายใจก็นิดเดียวหายใจทางจมูก
หายใจเข้าแล้วหายใจออก
ไม่ค่ะ
หายใจทางจมูกอย่าหายใจทางผิวหนังและเหงือกเข้าใจเปล่า
ขอบคุณมากครับ
เหตุที่บอกเพราะว่ามีคนไข้
ครับ
ต่างชาติอย่างเช่นอาราบิกเขาจะชอบหายใจทางปากก็เลยต้องเน้น
ครับ
อ๋อ
นิดนึงนะคะใช่
อ๋อต้องเน้น หายใจทางปากหายใจทางจมูก
หายใจทางจมูกให้เต็มที่ใช่ค่ะ
ให้เต็มที่
แล้วก็กั้นเอาไว้อย่าเพิ่งหายใจออกนะคะ
ฮะ
เพราะระหว่างที่คุณกลั้น
หายใจเข้าอย่างเดียวอย่าหายใจออก
ใช่ใช่เพราะระหว่างที่คุณกลั้นหายใจเราจะสแกนตอนนั้นเมื่อเราสแกน
อ๋อ
โอ
เสร็จเราจะบอกว่าหายใจได้
้ครับครับ
โอเคครับ
นะคะแค่นี้เอง
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยค่ะ
เมื่อพร้อมแล้วทั้งคู่ก็จะเริ่มทำการตรวจกันโดยจะเริ่มจากคุณซูโม่กิ๊กก่อนเลยครับ ซึ่งการตรวจนั้นคนไข้จะต้องขึ้นไปนอนที่เครื่อง แล้วยกแขนขึ้นทั้งสองข้าง เพราะกระดูกที่แขนอาจบังปอดทำให้ภาพที่ออกมาไม่ชัดเจนได้ แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะใส่ผ้ากันรังสีให้ที่บริเวณหน้าท้อง เพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนอื่นได้รับรังสีโดยไม่จำเป็นนั่นเองครับ
โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ต่อไปตาที่กินสีต่อไปตาที่กินสี
แล้วก็มาถึงตาของคุณติ๊กกลิ่นสีกันบ้างครับ ซึ่งขั้นตอนในการตรวจก็จะเหมือนกันกับของคุณซูโม่กิ๊กทุกอย่างเลยล่ะครับ
บอกหายใจเข้าหายใจทางจมูกนะคะให้เต็มที่แล้วกั้นนิ่งเอาไว้นะคะ
กั้นไว้กี่นาที
โอ้แค่6 วินาทีเองค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณหมอครับเรียบร้อยแล้วครับ
แป๊บเดียวเองคุณหมอ
แป๊บเดียวไม่ยาก
ผมนึกว่าเคยซีสแกนเลยนะไอ้ที่หัวตรงหัวใจเลยนะอันนี้ยังนานกว่า
นี่เข้าไปหายใจปื๊ดหยุด1 2 3 4 5 6ปื๊ดเรียบร้อย
หมอครับผลมายังครับคุณหมอครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังผลการตรวจของทั้งคู่กันครับว่าจะเป็นอย่างไรครู่เดียวครับ
ตะลุย ตะลุยโรงหมอหมอครับผลมายังครับคุณหมอครับ
มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น
ตัวอะไรครับคุณหมอ
ตัวนี้เป็น
นี่ตัวผมอะฮะ
ถูกต้องครับอันนี้
มีเส้นอะไรด้วยนะคุณหมอ
ครับเป็นลักษณะของปอดนะครับแต่ตอนนี้เป็นหลอดลมนะครับที่เราจะค่อยๆลงไปดูนะครับ
ไอ้รูเนี่ยนะคุณหมอฮะ
ครับครับตรงนี้เป็นรูท่อหลอดลมนะครับนี่คือเอ็กซเรย์ปอดของคนไข้นะครับอันนี้ลักษณะนะครับเป็นตรงนี้ครับตรงลักษณะตรงนี้เป็นหัวใจนะครับตรงนี้หัวใจนะครับและสีดำเนี่ยเป็นลักษณะของปอดเส้นๆก็เป็นพวกท่อลมหรือว่าเส้นเลือดอยู่ในปอดนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีนะครับว่าอยู่รอดปลอดภัยจากโรคมะเร็งปอด
ตอนนี้ไม่มี
ขณะนี้ยังไม่มีครับ
ขณะนี้ยังไม่มีขอบคุณครับคุณหมอครับ
ยังไม่เจอนะครับ
ตัวผมกลับก่อนนะครับ
เฮ้ยทำไมเอาตัวรอดอย่างนั้นนะคุณหมอครับ
ขอดูของผมได้ไหมคุณหมอฮะว่าเป็นยังไงครับ อุ้ยทำไมแบน ทำไมแบน
อะไรก็ไซส์ไงก็ดูไซส์สิโอ้
ผมตัวป่องมากหมอนี่ตัว แบนเลย
ยังดูดีอยู่นะครับ
โอ้ยยังดูดี
อยู่ครับ
อะไรฮะยังดูดีอยู่
มองไปถึงบ้านนี้
คือเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยก็อันนี้ก็ยังเป็นเอ็กซเรย์ของปอดในช่วงตัดขวางนะครับตรงกลางก็เป็นหัวใจนะครับตรงด้านดำๆนี่ก็เป็นปอดแล้วก็มีพวกเส้นเลือดต่างๆก็เพราะว่ายังไม่มีก้อนมะเร็งให้เห็นนะครับก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะครับก็ขอแสดงความยินดียังไม่เป็นมะเร็งปอดนะครับ
คุณหมอฮะถ้าเกิดเจอแบบสักขั้นที่หนึ่งนะขั้นที่หนึ่งแบบว่าสักเซนหนึ่งอย่างเงี้ยถือว่าขั้นที่หนึ่งใช่ไหมฮะจะรักษายังไงครับคุณหมอ
ครับคือขั้นที่1เนี่ยหมายความว่าก้อนมะเร็งเนี่ยขนาดเล็กกว่า3เซนและไม่ได้กระจายไปสู่ส่วนอื่นของร่างกายโอกาสหายขาดก็ค่อนข้างสูงนะครับปัจจุบันนี้ก็สูงได้ถึง80%เพราะฉะนั้นจะเจอก็ขอให้เจอระยะที่1ผ่าตัดเสร็จก็จบเลยไม่ต้องทำอะไรครับ
สมัยก่อนคนเป็นมะเร็งปอดนี่ส่วนใหญ่จะ เสียชีวิตไหมคุณหมอ
ส่วนมะเร็งปอดตอนนี้อัตราตายอันดับหนึ่งของคนไทยจากโรคมะเร็งนะครับสูงกว่าโรคมะเร็งตับนะครับในปัจจุบันนี้ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข
เหรอฮะ
คนไทยเราปีหนึ่งตายด้วยมะเร็งประมาณ 66,000 คน อันดับหนึ่งคือมะเร็งปอดนะครับ
นะฮะคือเรื่องของเรื่องคือเราจริงๆทุกคนก็คงไม่อยากเจอนะคุณหมอนะแต่ว่าถ้าเกิดมาทำแล้วเจอจะได้เจอในระยะเริ่มต้น จะได้รอดชีวิตใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าไปรอจนว่าคือไอเป็นเลือด
ไอตลอดเวลา
หมอคงไม่อยากรักษาลักษณะนั้นถูกไหมฮะ
ถึงแม้ไอเป็นเลือดมาก็ยังมีทางช่วยได้นะครับเพราะว่าถ้าไอเป็นเลือดคือเป็นอาจจะเป็นระยะที่2ระยะ3ระยะ4นะครับถ้าระยะ2เนี่ยพอเป็นปั๊บเนี่ยการรักษาก็ยังผ่าตัดได้นะครับพอผ่าออกไปแล้วเนี่ยแต่ต้องรักษาเสริมด้วยยาเคมีบำบัด4ชุด หรือว่า3ก็ยังสามารถรักษา 3A ยังผ่าตัดแล้วก็อาจจะให้ยาเสริมหรือใช้แสงรังสีมาช่วยก็ได้แต่พอระยะ4เนี่ยไม่สามารถที่จะรักษาหายขาดได้หรือระยะ 3B แต่ว่าการรักษาเนี่ยรักษาเพื่อยืดชีวิตโดยการใช้ยาเคมีบำบัดนะครับอาจจะเสริมด้วยรังสีบางรายแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้เทคโนโลยีนี่ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่ยารับประทานวันละเม็ดเนี่ยนะครับเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับก็สามารถใช้เป็นยารักษาได้
แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณหมอเขาบอกว่าคือนี่คือวิธีการรักษานะแต่คุณหมอบอกว่าวิธีการป้องกันดีที่สุดถูกไหมฮะ
ครับ
ป้องกันไว้ดีที่สุด
ป้องกันดีที่สุดเจ็บตัวน้อยที่สุดการรักษาถูกที่สุดประสิทธิภาพสูงสุด
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับมาให้ความรู้กับเรานะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์วรวุฒิครับขอบคุณ
มากครับคุณหมอ
ครับ
ไป
แม่โอ้โหดีแล้วได้รู้ว่าเราปลอดภัยอย่างนี้ทีหลังก็อย่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาสแกนแล้วเจอนะก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าจะได้รู้จะได้เป็นตั้งแต่
ทีแรก
เนิ่นใช่ไหม
รักษาจะได้รักษาหายง่ายมีโอกาส
สวัสดีครับ
อ้าวพี่ช่างโอ้โห เป็นไงรถผม
เดี๋ยวรู้จักกับเขาเหรอ
รถนี่ไปอู่ตายอู่หน้าอู่ไง
ที่ว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เป็นไงอะรถที่ควันมันขโมงเนี่ยเพราะอะไร
เรียบร้อยเลยพี่
เหรอ
เจอสาเหตุไหม
เจอครับพี่
สาเหตุ
นี่เลยนี่
เดี๋ยวอะไร
ไอตัวนี้แหละมันไปกอดอยู่ในห้องเครื่องมันอยู่ในห้องเครื่องพี่ มันจุกอยู่ในนมหนู
เดี๋ยว
แอบอยู่เนี่ย
ไอ้น้องไปเข้าอยู่ในห้องเครื่องพี่เขาทำไมเนี่ย
ชอบพี่ติ๊กกินสีมานานแล้วอยากอยู่ใกล้ๆอย่างเดียวรู้แต่ว่าอย่างนั้นน่ะ
พี่กินสี สงสัยจะแย่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พี่
อะไรครับ
เพื่อนพี่ใช่ไหมที่กินสี
ใช่ดิเพื่อนกันเลยสนิทกันทำไมฮะ
ค่าซ่อมรถพี่
เอาค่าซ่อมรถคุณไปเอากับเขาสิ
เขายังไม่จ่ายเลย
เท่าไหร่เดี๋ยวพี่จ่ายให้
180,000
ซ่อมอะไรนักหนาวะ180,000
ก็ค่างัดไอ้ตัวนั้นน่ะออกมาจากดมหนูอ่ะช่างตั้ง8 คนนี่มันลุม
เหรอ เดี๋ยวพี่ไปตามติ๊กกินสีให้นะ
วันนี้ เจอกันเจอ
ตะลุย ตะลุย ตะลุย